สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของกรณีที่สำหรับคนที่มีน้ำใจนะครับให้เพื่อนยืมรถไปขับเนี่ยถ้าหากว่ารถเกิดเหตุแล้วมีประกันหรือไม่มีประกันเนี่ยทางบริษัทประกันภัยจะคุ้มครองอย่างไรบ้างการยืมรถไปขับเนี่ยตามภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการยืมแบบคงรูปนะครับก็คือยืมรถสภาพไหนมาก็ต้องคืนในสภาพเดิมกลับมาเช่นกันแล้วกรณีที่รถเกิดเหตุแล้วรถเป็นฝ่ายถูกอันนี้ก็คือทางคู่กรณีเนี่ยก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายดังนั้นถ้าคู่กรณีมีประกันก็โชคดีไปครับก็เรียกร้องจากประกันคู่กรณีได้ถ้าไม่มีประกันก็ต้องเรียกจากคู่กรณีนะครับได้เท่าไหร่เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าหากรถเรามีประกันก็สามารถเรียกเคลมจากประกันเราได้นะครับทีนี้เบี้ยปีต่อเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าหากรถไม่มีประกันนะครับผู้ขับขี่ก็ต้องรับผิดทางอาญาและทางแพ่งส่วนทางแพ่งเนี่ยก็ชดใช้เป็นตัวเงินทางอาญาเนี่ยผู้ขับขี่ก็ต้องไปรับผิดทางอาญาไปก็คือกรณีที่ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บถึงสาหัสหรือเสียชีวิตนะครับมันมีความผิดทางอาญานี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าหากว่าเจ้าของรถเนี่ยมีส่วนรู้เห็นก็คือได้ไหว้วานให้ทางผู้ยืมเนี่ยไปทำธุระให้แบบนี้เจ้าของรถก็ต้องมีส่วนร่วมรับผิดทางแพ่งด้วยทีนี้ถ้าผู้ยืมเนี่ยยืมไปขับแล้วไปเกิดอุบัติเหตุชนแล้วหนีนะครับเจ้าของรถเนี่ยก็ถูกกฎหมายบังคับสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้ไหว้วานให้รถเอาไปใช้เพื่อทำธุระของเจ้าของรถด้วยเช่นกันดังนั้นกรณีชนแล้วหนีนะครับเจ้าของรถเนี่ยจะต้องตามไปจ่ายค่าเสียหายทางแพ่งให้กับคู่กรณีนะครับในกรณีที่รถเราไม่มีประกันจะให้ใครยืมรถไปใช้ก็คิดดูให้ดีๆนะครับว่า จะมีความรับผิดชอบได้ขนาดไหนคนยืมก็เช่นกันนะครับรู้หรือไม่ว่ารถเขาเนี่ยมีประกันหรือไม่มันก็เลยมีสินค้าออกมาตัวหนึ่งก็คือประกันตามคนนะฮะคือหมายความว่าถ้าซื้อประกันตัวนี้ไปแล้วเนี่ยรถที่เราไปขับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามก็จะมีประกันเป็นประกันชั้น3บวกเข้าไปทันทีเบี้ยประกัน3บวกก็ปีละ 8,500 บาทนะฮะส่วนเบี้ยประกันชั้น3ก็ปีละ 2,850 บาทดังนั้นกรณีที่รถเรามีประกันเนี่ยนะครับให้เพื่อนยืมไปแล้วเกิดเหตุนะฮะทางประกันก็ยังจ่ายอยู่นะแต่ถ้าหากว่า เป็นกรณีที่ผู้ขับขี่เมานะอันนี้เนี่ยประกันก็ไม่ซ่อมตัวรถเรานะหรือผู้ขับขี่ไม่มีใบขับขี่แบบนี้รถเอาประกันก็จะไม่ได้ซ่อมนะครับอันนี้ต้องให้ระวังด้วย และอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่ประกันชั้นหนึ่งแล้วระบุตัวผู้ขับขี่นะครับแล้วเพื่อนเราเอาไปใช้เนี่ยไม่ใช่ผู้ขับขี่ในกรมธรรม์ประกันภัยก็จะมีค่าเสียหายส่วนแรกด้วยนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือเราเอารถไปซ่อมหรือเอารถไปล้างนะฮะแล้วพนักงานของอู่หรือของ กาลาดที่เราไปล้างเนี่ยเขาดันเอารถไปขับแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยถ้าประกันสืบทราบมาแบบนี้ประกันไม่จ่ายนะครับแต่ถ้าหากว่าประกันไม่ทราบแล้วประกันจ่ายไปแล้วรถซ่อมเสร็จแล้วแล้วมาสืบทราบทีหลังแบบนี้ประกันก็เรียกคืนไม่ได้เช่นกันครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของท้ายคลิปแล้วนะครับ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ผมอาจารย์สุธีหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน หากท่านผู้ฟังท่านใดสนใจจะปรึกษาหารือเรื่องประกันภัย ไม่ว่าจากการเช็คเบี้ยประกันหรืออื่นๆ ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ สวัสดีครับ